สรุปแล้วก็ จอยตรวจสอบสรุปว่าขาดจอยก็เอามาเสริม จอยไอ้นี่มันเคลียร์เสร็จแล้วนะเหลือแต่ให้ใส่น็อตข้างนะ
เหมือนกันนะครับ
ฮะ
เหมือนกันอันนี้ก็รอเดี๋ยวใส่น็อตข้าง
ไอ้นี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อะไรวะ นี่ก็เสร็จแล้วเหรอ นี่ก็เราปะใส่น็อตข้างอย่างเดียวเดี๋ยวเราใส่น็อตข้างขันให้นั่น ก็รอลงน้ำ ตกลงพร้อมที่จะลงน้ำแล้ว เดี๋ยวลูกค้ามาประมาณ9 โมงกว่ากำลังเดินทางมา แจ้งลงก็ลงน้ำเลยสลับลงน้ำให้จบไปเลย ขันน็อตที่เรียบร้อยขันข้างบนนี่แหละขันไปเลยขันบนง่ายฝั่งล่างใช่ไหมจ๊ะ
ข้างล่างมันก้ม
ข้างล่างมันก้มข้างบนสบายกว่า ข้างใหญ่นะกลาง